ใต้สะพานมืดมิด เด็กเก็บขยะคนหนึ่งบังเอิญช่วยชายชราลึกลับ แต่เขาไม่รู้เลยว่า การยื่นมือช่วยครั้งนั้นกำลังพาเขาเข้าสู่การไล่ล่าที่ไม่มีทางหนี เสียงปืนดังในความมืด ตัวเลขสีแดงเริ่มนับถอยหลัง และความลับของมหาเศรษฐี อาจต้องแลกด้วยชีวิตของเด็กกำพร้า ถ้าคุณคิดว่าเด็กยากจนคนหนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของใครได้ เรื่องนี้จะทำให้คุณต้องคิดใหม่ เพราะการหลบหนีครั้งนี้ ไม่ใช่แค่หนีความตาย แต่คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตา ที่ไม่มีใครคาดถึง ดูให้จบ เพราะวินาทีสุดท้าย จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น ใต้สะพานร้างที่กลิ่นสนิมและขยะหมักหมม เด็กกำพร้าคนหนึ่งก้มหน้าเก็บของเก่าอย่างเงียบงัน มือเล็กสัมผัสเศษกระป๋องเย็นเฉียบ เสียงรถไกลๆสะท้อนเข้ามาเหมือนลมหายใจของเมือง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นจากความมืด หัวใจเด็กเต้นแรง ลมหายใจสะดุด ดวงตาเบิกกว้าง ร่างชายชราคนหนึ่งล้มลงต่อหน้า เสื้อผ้าหรูหราขาดรุ่งริ่ง เลือดอุ่นซึมเปื้อนพื้นปูนเย็น กลิ่นคาวโชยขึ้นทันที เด็กกำพร้ารู้สึกคลื่นไส้ แต่สายตาของชายชราเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงปืนดังแว่วมาไกลๆ ตามด้วยเสียงตะโกนสั่งการอย่างเย็นชา เด็กกำพร้ารู้ในเสี้ยววินาที ชายคนนี้กำลังถูกล่า มือสั่นเทา แต่สมองสั่งให้ขยับ เด็กคว้าข้อมือชายชรา ลากเขาเข้าไปในกองขยะด้านข้าง เศษแก้วบาดเท้า ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นขา แต่ไม่มีเสียงร้อง ทั้งสองซ่อนตัวในเงามืด กลิ่นเน่าเหม็นปกคลุมร่างกาย ไฟฉายส่องผ่านไปมา แสงสีขาวกรีดผ่านกองขยะอย่างโหดร้าย เด็กกลั้นหายใจ หัวใจเต้นดังจนเหมือนจะทรยศ ชายชรากำมือเด็กแน่น เหงื่อเย็นไหลลงจากขมับ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของผู้ล่า ปากกระบอกปืนโผล่พ้นเงา ปลายโลหะเย็นสะท้อนแสงไฟ เด็กกำพร้ารู้สึกถึงความตายที่อยู่ห่างเพียงลมหายใจเดียว และในขณะนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ไม่ควรเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ เสียงโลหะเสียดสีกันดังครืด กองขยะขยับเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ ไฟฉายหยุดนิ่ง แสงขาวสาดใส่เงาร่างที่ซ่อนอยู่ หัวใจเด็กกำพร้าร่วงวูบ ลมหายใจแทบหยุด ชายผู้ล่าชะงัก สายตาแข็งกร้าวกวาดมองกองขยะอย่างสงสัย กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้น ลอยออกไปในอากาศชื้น มือเด็กกำพร้าชื้นเหงื่อ นิ้วเกร็งจนปวด ชายชราข้างกายตัวสั่น เสียงฟันกระทบกันเบาๆ เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้น คำสั่งสั้นและเย็นชาแทรกความเงียบ ไฟฉายขยับเข้าใกล้ ใกล้จนเห็นแมลงไต่ตามเศษอาหารเน่า เด็กกำพร้ากดตัวต่ำ แผ่นหลังแนบพื้นปูนเย็นเฉียบ เศษแก้วทิ่มผิวหนัง ความเจ็บแล่นขึ้นช้าๆ แต่ยังคงนิ่ง ผู้ล่าก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าบูทเหยียบกระป๋องจนเกิดเสียงดัง เสียงนั้นเหมือนระเบิดในความเงียบ หัวใจเด็กกระหน่ำไม่หยุด ชายชราหลับตาแน่น ริมฝีปากสั่น เหมือนกำลังภาวนา ทันใดนั้น เสียงไซเรนห่างไกลดังขึ้นชั่วครู่ ผู้ล่าหยุดฟัง ขมวดคิ้ว ไฟฉายหันไปอีกทาง เงาร่างถอยห่างออกไปเล็กน้อย เด็กกำพร้ารู้สึกถึงโอกาส แต่ความกลัวกดทับจนขยับแทบไม่ไหว เสียงฝีเท้าค่อยๆเคลื่อนออก แต่ยังไม่หายไป เด็กกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ชายชราลืมตาขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความลับบางอย่าง มือเขาล้วงเข้าไปในเสื้อ สัมผัสวัตถุแข็งเย็น เด็กกำพร้ามองเห็นเพียงแวบเดียว โลหะสีดำ หนา หนัก เสียงวิทยุดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ผู้ล่าหยุดอยู่ไม่ไกล เสียงลมหายใจหนักชัดเจน เด็กกำพร้ารู้ว่า หากขยับผิดจังหวะ ทุกอย่างจะจบลงทันที เหงื่อหยดลงพื้น เกิดเสียงเบามาก แต่ดังพอในหัวใจ ไฟฉายหันกลับมาอีกครั้ง แสงขาวไล่ผ่านถุงขยะ ชา เย็น ไร้ความปราณี เงาปืนขยับตามแสง ชี้ตรงมาที่จุดซ่อน เด็กกำพร้ารู้สึกถึงแรงกดดันในอก เหมือนอากาศถูกดูดออกไป ในวินาทีที่แสงจะสาดถึงใบหน้า เสียงระเบิดดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของสะพาน พื้นสั่นสะเทือน ฝุ่นผงร่วงหล่น ผู้ล่าหันขวับ สบถคำหยาบ เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นหลายทิศทาง ความวุ่นวายปะทุขึ้นทันที เด็กกำพร้าคว้าแขนชายชรา ดึงเขาคลานออกจากเงามืด ร่างทั้งสองเลยเถอะ กลิ่นเหม็นติดกาย พวกเขามุดผ่านช่องแคบใต้สะพาน ที่เต็มไปด้วยน้ำขังสีดำ เท้าจมลงไปในของเหลวเย็นเฉียบ กลิ่นเหม็นแรงจนแทบอาเจียน เสียงตะโกนดังตามหลัง เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด กระสุนกระแทกเสาปูน เศษหินปลิวเฉียดศีรษะ เด็กกำพร้าไม่หันกลับ ขาเล็กวิ่งสุดแรง ลมหายใจหอบถี่ ปอดแสบเหมือนไฟเผา ชายชราหนักอึ้ง แต่ยังถูกลากไปข้างหน้า แสงไฟด้านหน้าปรากฏ เป็นตรอกแคบที่เต็มไปด้วยเงา เสียงฝีเท้าไล่ตามยังไม่หาย ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เด็กกำพร้ารู้สึกได้ว่า การหลบหนีครั้งนี้กำลังพาเขาเข้าไปสู่บางสิ่ง ที่มืดลึก และอันตรายยิ่งกว่าเดิม ตรอกแคบปิดทับด้วยเงาตึกสูง แสงไฟนีออนกระพริบเหมือนดวงตาอ่อนล้า พื้นเปียกลื่น เต็มไปด้วยคราบน้ำมันและเลือดเก่า เด็กกำพร้าลื่นเกือบล้ม มือยังจับแขนชายชราแน่น เสียงฝีเท้าดังสะท้อนผนัง ใกล้จนได้ยินเสียงโลหะกระทบกัน ชายชราหอบหนัก อกกระเพื่อมแรง ใบหน้าซีดเผือด เด็กกำพร้าดมกลิ่นอับของตรอก กลิ่นปัสสาวะ กลิ่นขยะ กลิ่นความตาย ปลายตรอกมืดสนิท ไม่มีทางออกให้เห็น หัวใจเต้นรัว ความกลัวกัดกินสติ เด็กกำพร้าหยุด สายตากวาดมองไปรอบตัว ประตูเหล็กเก่า คราบสนิมลอกเป็นแผ่น เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย เด็กผลักชายชราเข้าไป ประตูปิดตามหลังด้วยเสียงเอี๊ยดต่ำ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง อากาศข้างในเย็นชื้น กลิ่นราแรงจนแสบจมูก เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ ทั้งสองยืนแนบผนัง ฟังเสียงโลกภายนอก เสียงฝีเท้าผ่านไปหน้าประตู เสียงหยุด เหมือนมีใครบางคนฟังอยู่ เด็กกำพร้ากลั้นหายใจ มือปิดปากตัวเอง ลูกบิดประตูขยับ โลหะเสียดสีกันเบาๆ ชายชรากัดฟัน มือกำวัตถุแข็งแน่นขึ้น ประตูไม่เปิด เสียงฝีเท้าถอยห่าง แต่ยังไม่ไปไหน ไฟฉายส่องลอดช่องใต้ประตู แสงขาวตัดความมืดเป็นเส้นบาง เด็กกำพร้าหัวใจแทบแตก รู้สึกถึงความร้อนในอก ชายชราเอนตัวเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบสั่นเครือ เขาพูดชื่อเด็กเบาๆ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เด็กกำพร้าชะงัก ขนุกวาบ ก่อนจะถามอะไร พื้นใต้เท้าสั่นเล็กน้อย เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามา เสียงคนหลายคนตะโกนพร้อมกัน ไฟฉายด้านนอกหายไป เสียงฝีเท้าเคลื่อนออกอย่างรีบร้อน เด็กกำพร้าทรุดนั่ง เขาอ่อนจนยืนไม่ไหว ลมหายใจดังในห้องแคบ เหมือนสัตว์บาดเจ็บ ชายชรานั่งลงช้าๆ พิงผนังเย็น แสงสลัวจากรอยแตกบนผนังเผยให้เห็นใบหน้าเขา รอยแผล รอยช้ำ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความผิด มือเขาเปิดออก วัตถุสีดำปรากฏชัด เป็นอุปกรณ์เล็ก มีตัวเลขแดงกระพริบ เด็กกำพร้ารู้สึกเย็นวาบทั้งตัว แม้ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เสียงตัวเลขนับถอยหลังเบาๆดังขึ้น ช้า สม่ำเสมอ ห้องแคบเหมือนหดตัว อากาศหนักอึ้ง เด็กกำพร้าจ้องตัวเลข หัวใจเต้นตามจังหวะนั้น ชายชราหลับตา เหงื่อไหลเป็นทาง เสียงฝีเท้าด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม พร้อมเสียงโลหะขึ้นลำกล้อง ชัดเจน ไม่ปิดบัง เด็กกำพร้ารู้ว่า การช่วยเหลือครั้งนี้กำลังจะพาเขาไปถึงจุด ที่ไม่มีใครถอยกลับได้อีกแล้ว ตัวเลขสีแดงกระพริบช้าลง แต่เสียงนับยังคงดังในความเงียบ เด็กกำพร้ารู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ปลายนิ้วชา หูอื้อเสียงหายใจของชายชราหนักและขาดช่วง เหมือนทุกลมหายใจคือการต่อรองกับเวลา ประตูเหล็กด้านนอกสั่น แรงกระแทกดังขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วอีกครั้ง ฝุ่นร่วงจากเพดาน ผงสนิมปลิวเข้าตา เด็กกำพร้ากระพริบตาที น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงโลหะนัดแง่ดังชัด ไม่มีความลังเล ไม่มีความเร่งรีบ ชายชราลืมตาขึ้น มองเด็กตรงหน้าอย่างจริงจัง แววตานั้นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่หนักอึ้ง มือเขาขยับ นิ้วกดปุ่มเล็กด้านข้างอุปกรณ์ เสียงนับเปลี่ยนจังหวะ เร็วขึ้นเล็กน้อย เด็กกำพร้ารู้สึกเหมือนพื้นหายไป หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงปืนถูกง้าง ดังชัดอยู่หลังประตู เงาคนหลายเงาทาบลงบนพื้น แสงไฟสาดลอดรอยแตก อากาศในห้องร้อนขึ้น หายใจลำบาก เด็กกำพร้าถอยหลัง หลังชนผนังเย็น ชายชราขยับเข้ามาใกล้ วางมือหนักบนไหล่เด็ก แรงกดนั้นสั่น ไม่มั่นคง เขาขยับริมฝีปาก เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน คำพูดนั้นเหมือนคำสารภาพ เหมือนคำสั่งเสีย เด็กกำพร้าส่ายหน้า ลำคอแน่น พูดไม่ออก เสียงประตูเหล็กเริ่มแยก ช่องแสงกว้างขึ้น กลิ่นเหงื่อ กลิ่นดินปืน ลอยเข้ามาพร้อมอากาศเย็น ชายคนหนึ่งตะโกนสั่ง น้ำเสียงมั่นใจ ไร้ความลังเล ชายชรากระตุกตัว เหมือนตัดสินใจบางอย่าง มือเขาดันเด็กกำพร้าไปด้านหลัง แรงกว่าที่เคย พื้นด้านหลังยุบตัว เสียงไม้เก่าหักดังกรอบ เด็กกำพร้าร่วงลงไปในความมืด ลมหายใจถูกกระแทกออกจากปอด ร่างกระแทกพื้นชื้น กลิ่นน้ำขังและโคลนตีขึ้นจมูก เสียงด้านบนดังอู้อี้ เหมือนโลกถูกปิดฝา แสงหายไป เหลือเพียงความมืดและเสียงนับถอยหลังที่ยังคงก้อง เด็กกำพร้าพยายามลุก ขาอ่อนแรง มือเปื้อนโคลน เสียงตะโกนด้านบนดังขึ้นพร้อมเสียงปืน เสียงโลหะกระแทก เสียงกรีดร้องสั้นๆ เพดานสั่นแรง ฝุ่นร่วงใส่ศีรษะ เด็กกำพร้ากัดฟัน หายใจแรง หัวใจเต้นรัวไม่หยุด อุโมงค์แคบทอดยาวไปด้านหน้า น้ำเย็นไหลผ่านข้อเท้า กลิ่นอับ กลิ่นสนิม กลิ่นเลือดจางๆ เสียงนับถอยหลังยังดังอยู่ในหัว แม้ไม่รู้ว่ามาจากที่ใด เด็กกำพร้าเริ่มคลานไปข้างหน้า มือสัมผัสผนังหยาบ ทุกการเคลื่อนไหวช้า เต็มไปด้วยความกลัว ด้านหลัง เสียงระเบิดดังอื้ออึง แรงสั่นสะเทือนกระแทกร่าง น้ำกระเพื่อม อากาศถูกดูดออกจากปอด เด็กกำพร้าล้มคว่ำ หูอื้อโลกหมุน ความเงียบเข้าครอบงำชั่วขณะ ก่อนจะมีเสียงใหม่ดังขึ้น เสียงน้ำไหลแรง เสียงโครงสร้างพัง เด็กกำพร้ารู้สึกได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นด้านหลัง ได้ตัดทางกลับทั้งหมด และเส้นทางข้างหน้ากำลังพาเขาไปสู่ความจริง ที่ชายชราพยายามซ่อนไว้ ด้วยชีวิตของตัวเอง น้ำไหลแรงขึ้น พัดโคลนผ่านข้อเท้า เสียงโลกเก่าพังทลายค่อยๆเงียบลง เด็กกำพร้าคลานต่อ จนเห็นแสงสลัวรางๆข้างหน้า อากาศเริ่มเบาลง ลมหายใจไม่แสบปอดอีกต่อไป ทางอุโมงค์เปิดออก สู่พื้นที่โล่งริมแม่น้ำ แสงอรุณแรกของวันแตะผิวน้ำ สีทองสั่นไหวอย่างเงียบงัน เด็กกำพร้าทรุดนั่ง ร่างกายสั่น มือยังเปื้อนโคลนและเลือดแห้ง เสียงเมืองเริ่มตื่น รถแล่น ผู้คนพูดคุย ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ในมือเด็ก มีวัตถุเล็กชิ้นหนึ่งติดมาด้วยโดยไม่รู้ตัว โลหะเย็น หนัก เงียบสนิท ไม่มีตัวเลข ไม่มีเสียงนับถอยหลัง เด็กกำพร้ามองมันนิ่ง ความทรงจำแล่นย้อนกลับมา แววตาของชายชรา แรงกดบนไหล่ การผลักครั้งสุดท้าย ลมเช้าพัดผ่าน พากลิ่นแม่น้ำและกลิ่นอิสระ เด็กกำพร้าลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกจากเงามืด เบื้องหลัง ไม่มีทางกลับ ไม่มีชื่อของใครถูกเอ่ยถึง มีเพียงชีวิตหนึ่ง ที่รอดมาได้ และชะตาชีวิตที่ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล